บรรดาปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมในหมู่พวกคุณคือใคร ข้อความจากไทมัส กลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม สื่อสารผ่านแดเนียลสครันตัน ขอพระเจ้าอวยพรเราคือไทมัสเราคือกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้อยู่ที่นี่กับพวกคุณทุกคน เชื่อมต่อกับพวกคุณด้วยพลังงานและสรรเสริญคุณด้วยความรัก และปัญญาของเราเราบอกว่าเราอยู่ท่ามกลางพวกคุณเสมอ เพราะเราอยู่ภายในตัวคุณและอยู่รอบๆตัวคุณเรายังมีอวตารอยู่ที่นั่นบนโลกในขณะนี้พวกเราที่คุณรู้จักและคุณเรียกว่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมเป็นเพียงอวตารบางส่วนที่อยู่ที่นั่นบนโลกจากจิตสำนึกส่วนรวมนี้ผู้ที่จุติแล้วในตอนนี้ไม่ได้แสวงหาความสนใจพวกเขาจะไม่เขียนหนังสือหรือออกทัวร์บรรยายเพราะพวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อมอบพื้นที่ให้กับพวกคุณทุกคนมอบการรักษาความเมตตาและเติมพลังให้กับจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์จากชั้นล่างสุดนั้น คุณคงทราบดีว่าผู้คนสามารถหันหลังให้กับคนที่พวกเขา คิดว่าดีกว่าพวกเขาได้อย่างรวดเร็วลองมองดูว่า มนุษยชาติปฏิบัติต่อคนดังนักดนตรีที่มีชื่อเสียงและคนอื่นๆที่พวกเขายกย่องสรรเสริญอย่างไรดังนั้น จึงเป็นการดีกว่ามากสำหรับผู้ที่อยู่ในจิตสำนึก ส่วนรวมของเราที่จะไม่เปิดเผยตัวตนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณและดีสำหรับพวกเขาด้วยตอนนี้ความหมายสำหรับคุณก็คือคุณได้รับภูมิปัญญาการสนับสนุนความเห็นอกเห็นใจและการเยียวยาจากพวกเขาทุกครั้งที่คุณเชื่อมต่อกับจิตสำนึกส่วนรวมที่คุณเป็นส่วนหนึ่งคุณกำลังเพิ่มพูนจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์และคุณกำลังได้รับจากจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ด้วยเช่นกันและผู้ที่เข้าใจสิ่งนี้สามารถทำได้ตอนนี้โดยรู้ว่ามีผู้มีส่วนสนับสนุนที่สั่นสะเทือนสูงมากบางส่วนในจิตสำนึกส่วนรวมนั้น นอกจากนี้เราต้องการให้คุณทราบว่าสิ่งมีชีวิตที่คุณ มีอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะเป็นสัตว์พืชหรือในระดับ หนึ่งในรูปของแร่ธาตุล้วนเป็นเจ้านายในสิทธิของตนเองพวกเขายังมีจิตสำนึกส่วนรวมและกำลังมีส่วนสนับสนุน และอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าการอยู่ใกล้ชิดกับสัตว์หรืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติจะช่วยเพิ่มพลังสั่นสะเทือนในตัวคุณได้โดยอัตโนมัตินั่นหมายความว่าบนโลกนี้คุณมีทางเลือกมากมายที่จะให้ความสนใจกับสิ่งใดสิ่งใดที่คุณรับรู้และสิ่งใดที่คุณรู้สึกสอดคล้องกับสิ่งนั้นมีตัวเลือกมากมายให้คุณเลือกตลอดเวลาและยังมีมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้คุณมีความหลากหลายและเป็นอิสระในการเลือกสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบ ในส่วนนี้เราจะบอกคุณว่าการรู้สึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึก และสิ่งที่คุณไม่รู้สึกนั้นสำคัญเพียงใดเราบอกคุณแบบนี้เพราะเราต้องการให้คุณรู้ว่าความรู้สึกของคุณกำลังชี้นำคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแต่คุณต้องฟังมันคุณต้องใส่ใจมันและคุณต้องตระหนักว่ามันอยู่ที่นั่นตั้งแต่แรกเพื่อที่จะทำเช่นนั้นได้สัมผัสกับอารมณ์ของคุณและรู้ว่ามันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวและเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่ควรกลัวมันแน่นอนว่าคุณไม่ต้องอายเลยเพราะเป็นประสบการณ์และการแสดงออกที่เป็นธรรมชาติและปกติและคุณต้องการสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพื่อนำทางคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการ คุณพร้อมที่จะก้าวไปไกลกว่านี้มากในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณและเราสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงอยู่ที่นี่มาทางช่องทางนี้ในตอนนี้เพราะเรารักคุณเราเคารพคุณและเรามีความเห็นอกเห็นใจคุณทุกคนมากเมื่อคุณรู้สึกถึงคำพูดเหล่านี้หัวใจของคุณบอกคุณว่ามันเป็นความจริงฟังหัวใจของคุณและใช้วิจารณญาณของคุณและเลือกที่จะเป็นเหมือนปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่คุณมีอยู่ท่ามกลางคุณในตอนนี้ นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้เราคือไทมัสเราเป็นกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมและเราอยู่ท่ามกลางคุณเสมอ